สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนบ่ายทุกๆคนนะคะ
สวัสดีค่ะ ครู
สวัสดีค่ะ ทักทายกันก่อนเร็ว
ครูค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนเตรียมหนังสือพร้อมแล้วเนาะ สำหรับวิชาคณิตเนาะ วันนี้เราจะยังคงอยู่ในแบบฝึกหัดเหมือนเดิมนะคะ อยู่ในแบบฝึกหัดเหมือนเดิม อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะต่อในเรื่องของเมื่อวาน อ่ะ เมื่อวานมีคนส่งการบ้านแล้วนะคะ ก็คือการบ้านให้เอ่อส่งในหน้า หกสิบสี่ แล้วก็ หกสิบห้า เนาะ หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า วันนี้เราจะต่อในส่วนของหน้าที่ อ่ะ นักเรียนเปิดหนังสือไปด้วยนะ ในหน้าที่ หกสิบหก นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำขั้นตอนนี้ เดี๋ยวเราไปดูว่า
ทำในสมุดเหรอครับ
โอเคนะคะ สำหรับเรื่องในวันนี้จะเป็นเรื่องของ สำหรับวันนี้นะคะ จะเป็นส่วนในการแสดงวิธีการทำเศษส่วนให้อยู่ในรูปทศนิยม เออไม่ใช่ วิธีการทำจำนวนคละ วิธีการ ทำนะคะ จำนวนคละให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างเศษส่วนต่อไปนี้ หรือจำนวนคละต่อไปนี้นะคะ ส่วนของ
เป็นหน้าจอดำ
อ่าการเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของทศนิยมนะคะ นักเรียน ซึ่งจุดประสงค์ของเรื่องนี้ก็คือเพื่อให้นักเรียนสามารถเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของทศนิยมได้นั่นเองค่ะ ทีนี้คุณครูค้างไว้เมื่อสักครู่บอกว่าให้นักเรียนสังเกตทศนิยมหรือจำนวนคละต่อไปนี้ ห้าเศษสามส่วนแปด ถ้าเราเขียนให้อยู่ในรูปของเศษเกินจะได้เท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ ถ้าเราเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนนะคะ หรือเศษเกินเราจะได้เศษส่วนเท่ากับเท่าไหร่นักเรียนทราบหรือไม่ จากการที่เป็นจำนวนคละ นักเรียนก็ต้องทำให้เป็นเศษเกินได้โดยนำห้า เอ่อ หรือนำส่วนนะคะ ส่วนไปคูณด้วยจำนวนนับก็คือแปด อ่ะ แปดนะคะ คูณด้วย คูณด้วย คูณด้วยตัว จำนวนนับก็คือห้า คูณด้วยห้านะคะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนับ จากนั้นนำไปบวกด้วยตัวเศษ อ่า ตัวเศษก็คือสาม นักเรียนก็ต้องบวกด้วยสาม ผลลัพธ์ที่ได้จะเท่ากับแปดคูณห้าเป็น สี่สิบ สี่สิบบวกสามได้เท่าไหร่เอ่ย
สี่สิบสาม
อ่ะ
สี่สิบสามค่ะ
สี่สิบสาม เพราะฉะนั้นจะได้เป็นเศษ สี่สิบสาม ส่วนด้วย แปด เหมือนเดิม ส่วนด้วยจำนวนที่ละเอ่อตัวส่วนยังคงเป็น แปด เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นการทำจำนวนคละให้เป็นเศษส่วนหรือเศษเกิน นักเรียนจะต้องทำได้โดยนำตัวส่วนไปคูณกับจำนวนนับ จากนั้นบวกด้วยตัวเศษเข้าไป ก็จะได้ผลลัพธ์ด้านบนที่เป็นตัวเศษ แล้วก็ส่วนก็ยังเหมือนเดิมนะคะ อ่ะทีนี้ต่อมา ต่อมาให้นักเรียนดูจำนวนนี้ค่ะ คำถามนะคะ เขาบอกว่าถ้าเราจะเขียน สาม เศษ สี่ ส่วน ห้า ให้อยู่ในรูปของทศนิยมจะทำได้หรือไม่นะคะ จะทำได้โดยมีวิธีการดังนี้ค่ะ นักเรียนดูรูปภาพต่อไปนี้ก่อนนะคะ อ่ะทีนี้ให้นักเรียนสังเกตจำนวนแรก สาม เศษ สี่ ส่วน ห้า นักเรียนทำให้เป็นจำนวนคละเออทำให้เป็นเศษเกินได้โดยเห็นไหมคะ สาม ไปคูณด้วย ห้า และบวกด้วย สี่ ส่วน ห้า นักเรียนจะได้เท่ากับ สิบเก้า ส่วน ห้า เวลาทำให้เป็นทศนิยม นักเรียนก็ดูว่า ห้า เราจะทำให้เป็นส่วนอะไรได้ ส่วน สิบ ได้ ส่วนร้อยได้ ส่วนพันได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าในที่นี้เราเอาแค่ส่วน สิบ ก่อน ซึ่งเป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งพอก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ดูตัวส่วนค่ะ ห้า คูณอะไรแล้วได้เท่ากับส่วน สิบ ก็ต้องไปคูณทั้งเศษและส่วน และจะได้ ห้า นะคะ คูณด้วย สอง ซึ่งมีค่าเท่ากับ สิบ นักเรียนก็นำ สอง ไปคูณทั้งเศษและส่วน จะได้เป็น สิบเก้า คูณ สอง ส่วน ห้า คูณ สอง จากนั้นนักเรียนจะได้เป็นเศษส่วนคือ สามสิบแปด ส่วน สิบ สามสิบแปด ส่วน สิบ เห็นไหมคะว่าเป็นส่วน สิบ แล้ว การที่นักเรียนจะเขียนเศษส่วนให้เป็นทศนิยมได้ นักเรียนจะต้องทำให้เป็นเศษส่วน สิบ ส่วนร้อย หรือส่วนพัน เท่านั้นนักเรียนถึงจะเขียนเป็นเศษส่วน เออ เป็นทศนิยมได้ ฟังอีกหนึ่งครั้ง การที่เราจะทำให้เป็นทศนิยมได้ นักเรียนจะต้องทำตัวส่วนให้อยู่ในรูปของส่วน สิบ ส่วนร้อย ส่วนพัน ถึงจะเขียนเป็นทศนิยมได้นะคะ อ่ะ ทีนี้เมื่อเราได้ส่วน สิบ แล้ว นั่นหมายความว่าเราจะได้เป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง ถ้าเป็น สามสิบแปด นักเรียนก็สามารถใส่ สามจุดแปด ได้เลย แต่ถ้าตัวส่วนเป็น หนึ่งร้อย นักเรียนก็จะต้องเป็น ศูนย์จุดสามแปดศูนย์ โอเคเนาะ อ่ะ ต่อมาทีนี้ สมมติว่าคุณครูบอกว่าให้เราเขียนให้อยู่ในรูปจำนวนนับกับเศษส่วนค่ะทีนี้ มันมีสองวิธีนะคะนักเรียน นักเรียนวิธีแรกเห็นไหมคะ เราทำให้เป็นเศษเกินก่อนจากนั้นเราก็เอาไปคูณให้ไปได้ส่วนสิบ ทีนี้วิธีที่สองค่ะ เราสามารถนำจำนวนนับไปบวกกับเศษส่วนได้เลยโดยวิธีดังนี้ เหมือนเดิม จำนวนแรกที่เป็นจำนวนนับในที่นี้ก็คือสาม นักเรียนเอาสามนะคะที่เป็นจำนวนนับบวกด้วยสี่ส่วนห้า สี่ส่วนห้านักเรียนก็ต้องทำให้ได้อะไรเหมือนเดิม ทำไม่ได้ส่วนสิบ เพราะถ้าเราจะเขียนทศนิยม เราจะต้องทำให้ส่วนนะคะเป็นส่วนสิบส่วนร้อยหรือส่วนพันก่อน เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำให้เป็นส่วนสิบ เราก็จะต้องนำจำนวนนับไปคูณให้ได้เท่ากับสิบ ซึ่งปรากฏว่าจำนวนที่ใช้ก็คือสอง อ่ะนักเรียนดู สี่คูณสองก็ได้เท่ากับแปดส่วนสิบนะคะ เห็นไหมคะ ส่วนเท่ากับสิบแล้ว จากนั้นนักเรียนก็นำจำนวนนับคือสามบวกกับแปดส่วนสิบ ซึ่งมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปด แปดส่วนสิบ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปด จากนั้นนักเรียนก็นำจำนวนนับไปบวกกับ ศูนย์จุดแปด เราก็จะได้เป็นทศนิยมเท่ากับ สามจุดแปด เห็นไหมคะ มีสองวิธีนะ อ่ะ แต่ว่าอ่ะคุณครูจะให้หนูทำจำนวนคละให้อยู่ในรูปของทศนิยมโดยวิธีที่สองค่ะ โดยวิธีที่สองก็คือให้เขียนให้อยู่ในรูปจำนวนนับกับเศษส่วนค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่สองต่อมานะคะ ก็คือเขียน ห้า เศษสามส่วนแปด ให้อยู่ในรูปทศนิยมค่ะ ทำพร้อมกันเลยดีกว่าจะได้ไม่ง่วงเนาะ อ่ะ ทีนี้ให้ทุกคนเตรียมหนังสือในหน้าที่ หกสิบหก อ่ะ หน้า หกสิบหก แบบฝึกหัดข้อที่หนึ่ง พร้อมค่ะ โอเค ตัวใหญ่พอไหมคะ ให้เห็นหน้าสั้นๆก็พอแล้ว
ใหญ่พอ
<laughs> ให้เห็นหน้าสั้นๆก็พอแล้ว อ่ามาหน้าหกสิบหกข้อที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาทำวิธีที่สองนะ ข้อที่หนึ่งจากจำนวนคละ เออ ถ้าไม่ขยายเต็มจอก็จะไม่เห็นสัญลักษณ์อีกแล้ว อืม อ่ะ จำนวนที่หนึ่ง เจ็ด เศษสามส่วนห้า ต่อไปทำยังไงต่อ ทำยังไงต่อต่อไป
เอามาคูณกัน
ใส่เครื่องหมายเท่ากับค่ะ ต่อไป <laughs> อ่ะ ต่อนะคะทีนี้ ต่อจากเครื่องหมายเท่ากับเป็นจำนวนนับคือเจ็ด
เอา เอาเจ็ดเอาเจ็ดมา
บวกด้วย
บวก
บวกกับ
บวก
สามส่วนห้า
สาม
ถูกต้องค่ะ บวกกับสามส่วนห้าค่ะ บวกเข้าไปค่ะ
แล้วก็เอาสิบเอ็ดมาคูณ
อ่า ต่อไปทีนี้เท่าไหร่นะ สิบเอ็ด
สิบเอ็ดบวก
ทำไมได้สิบเอ็ดอ่ะ
ผมพูดผิด
เออ ต้องหาจำนวนมาคูณให้ได้เป็นเท่าไหร่ก่อน ให้ได้เป็นส่วนเท่าไหร่ก่อนคะ ส่วนสิบก่อน ห้าคูณอะไรได้ส่วนสิบ
สองค่ะ
สองก็ต้องคูณด้วยสอง
สองค่ะ
อ่า สามก็ต้องคูณด้วยสอง อ่า หนูแสดงวิธีทำตามคุณครูได้เลย เอาลงมาต่อกันดีกว่าแป๊บนึง อ่ะโอเคมาละ ต่อกันละ อ่ะ ต่อไปค่ะทีนี้เมื่อเราได้เป็นส่วนสิบแล้วนะคะ เราก็จะต้องนำจำนวนนับก็คือเจ็ดอ่ะ เจ็ดบวกด้วย อ่ะ เศษส่วนที่เราคูณได้คือ สามคูณสองเป็นหก
หกส่วนสิบ
หกส่วนอะไรคะหกส่วนสิบ
หก หกส่วนสิบส่วน
หกส่วน
หกส่วนสิบ
หก
สิบ
หกส่วนสี่
อ่ะ หกส่วนสิบจะได้ทศนิยมคือเท่าไหร่คะ เจ็ดบวกอะไร
เจ็ด จุด
หก
ศูนย์จุด
เจ็ดจุดศูนย์หกค่ะ
หกอ่า ศูนย์จุดหก เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะได้ทศนิยมเท่ากับ
เจ็ดจุดศูนย์หกค่ะ
เจ็ดจุดอะไรคะ เจ็ดจุด
เจ็ดจุดหก
เจ็ดจุดศูนย์หกครับ
หกค่ะ เจ็ดจุดหกค่ะ เจ็ดจุดหกลูก เพราะว่าเจ็ด เอ่อ สมมุติถ้าเราตั้งให้เป็นแนว แนวไอ้นี่ใช่ไหม แนวนอน แนวตั้ง อันนี้มันเป็นแนวนอน สมมุติถ้าเราตั้งให้เป็นแนวตั้งนะคะ ศูนย์จะอยู่ตรงนี้ ศูนย์จะอยู่ตรงเจ็ด ศูนย์จะอยู่ตรงเจ็ด แล้วก็หกจะอยู่ทางด้านหลักหน่วย เพราะฉะนั้น
เขียนเสร็จแล้วครับข้อหนึ่ง
อันนี้หนูใช้วิธีการแคปหรือว่าใช้วิธีการเขียนตามคุณครูลูก
เขียนตามครูครับวันนี้ผมยังไม่แคปครับ
เขียนตามค่ะ
อ๋อ
เขียนตามครูตอนครูกับเฉลยแต่ไม่หมด
เขียนตามไปเลยใช่ไหม โอเคค่ะ
ใช่ครับ
ต่อไปข้อที่สองนะคะ เอ่อ ถ้าใครไม่ทันเดี๋ยวค่อยทำท้ายชั่วโมงเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวมันจะหมดชั่วโมงก่อน ต่อไปข้อที่สองค่ะ
สิบห้าเศษหนึ่งส่วนแปด
อ่า สิบห้า เศษหนึ่งส่วนแปด
ส่วนแปด
อ่า ทุกคนลอกตาม แล้วก็เท่ากับจำนวนแรกคือ
เท่ากับ
สิบห้า
สิบห้าบวกหนึ่งส่วนแปด
บวกด้วย
สิบ
ค่ะ
หนึ่งส่วนแปด
ห้าบวกหนึ่งส่วนแปดครับ
ส่วนแปดค่ะ บวกหนึ่งส่วนแปด
คุณดู คุณดูตัวส่วนแปด มันคูณอะไรได้ส่วนจำนวนเต็มบ้าง มีไหมคะ
ห้าค่ะ
คูณเท่าไหร่เอ่ย เมื่อวานเราดูแล้ว ข้อนี้นะ มันต้องทำส่วนให้เป็นร้อยหรือพันหรือสิบ แปดอะ
ร้อยค่ะ
ร้อยไม่ได้นี่
ร้อย
แปดคูณอะไรได้หนึ่งร้อยมีหรือเปล่า ไม่มี ต้องทำส่วนให้เป็นเท่าไหร่ หนึ่งอะไร หนึ่งพัน หนึ่งพันต้องคูณด้วยหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
หนึ่ง
หนึ่งก็ต้องคูณด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อ่า ทีนี้เราจะได้เศษส่วนเป็นเท่ากับ สิบห้า บวกด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งพัน อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งพัน ข้อนี้จะบอกว่าเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งนักเรียนทราบไหมคะ
สี่ตำแหน่ง
สามตำแหน่ง
อืมอ่า หนึ่งพันต้องเป็นสามตำแหน่ง
สามตำแหน่งค่ะ
เพราะฉะนั้นจะได้เป็น สิบห้า บวก ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า สิบห้า บวก ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ได้เท่ากับ
สิบห้าจุดหนึ่งสองห้าค่ะ
สิบห้าจุดหนึ่งสองห้าถูกต้องค่ะ
สิบห้าจุดหนึ่งสองห้าค่ะ
เก่งมาก อ่า ในข้อที่สอง โอ้สามสิบสาม สิบเจ็ดส่วนยี่สิบ
ส่วนสิบเจ็ดส่วนยี่สิบค่ะ
อืม อ่ะ ทีนี้นักเรียนจับมาบวกกันก่อน อ่ะ จำนวนแรกบอกคุณครูหน่อยว่าคืออะไร
สามสิบสามบวกสิบ
สิบสาม
สิบสามบวกด้วย
เจ็ดส่วน สิบเจ็ดส่วนยี่สิบค่ะ
บวกสิบเจ็ดส่วนสิบ
สิบเจ็ดส่วนยี่สิบค่ะ
อ่า ถูกต้องค่ะ สิบเจ็ดส่วนยี่สิบ จากนั้นเราก็ต้องเอามาทำให้เป็นส่วนเท่าไหร่คะ ยี่สิบ มันทำให้เป็นส่วนอะไรได้
ส่วนร้อยค่ะ
ส่วนร้อยถูกต้องค่ะ สงสัยมันดีเลย์แน่เลยอ่ะ <laughs> อ่ะ ต่อไป สิบเจ็ดส่วนยี่สิบ เพราะฉะนั้น ยี่สิบ ทำให้เป็นส่วนร้อยต้องคูณด้วยอะไรคะ
คูณห้าค่ะ
สี่ค่ะ
คูณด้วยห้าค่ะ
ห้า
เก่งมาก สิบเจ็ด ก็ต้องคูณด้วยห้า อ่ะ หนูคิดมา สิบเจ็ด คูณห้า เป็นเท่าไหร่ เจ็ดคูณห้า เป็นเท่าไหร่เอ่ย คุณครูรอคำตอบอย่างเดียว อ่ะ ส่วนหนึ่งร้อยแล้ว คุณครูเขียนส่วนไว้ก่อน หนึ่งร้อย
ห้าสิบสามค่ะ
สิบเจ็ดคูณห้าได้เท่ากับ
เก้าสิบห้าค่ะ
คูณใหม่อีกหนึ่งรอบ
ห้าสิบสามค่ะ
คูณใหม่อีกหนึ่งรอบ
ห้าสิบสาม
เร็วๆ คูณใหม่อีกหนึ่งรอบ
แปดห้าเหรอคะ
สิบเจ็ดคูณห้าลูก ได้เท่าไหร่นะ
ห้าสิบสามค่ะ
ฮะ
แปดสิบห้า
แปดสิบห้า ถูกต้อง แปดสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย ข้อนี้เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง ส่วนร้อยอ่ะ กี่ตำแหน่ง
สองตำแหน่ง
สอง
สองค่ะ
ค่ะ
ตำแหน่งค่ะ จะได้สามสิบสาม บวกด้วย บวกด้วยอะไร ทศนิยม แปดสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย จิ้มแล้วนะ เร็วๆ ได้เท่าไหร่
ศูนย์จุด
ศูนย์
แปดห้าค่ะ
จุดแปดห้า
สอง
อ่า ศูนย์จุดแปดห้า เดี๋ยวขอขยับทางด้านนี้ก่อน อ่า ได้แล้ว ห้าสิบ สามสิบสาม ส่วนห้าสิบ อ่ะ ข้อนี้ง่ายอีกแล้ว ข้อนี้ต้องทำให้ส่วนเป็นเท่าไหร่เอ่ย ห้าสิบ ดูจากห้าสิบแล้ว
หนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยถูกต้องอ่า
หนึ่งร้อย ค่ะ
ทำให้เป็นหนึ่งร้อย อ่ะ ห้าสิบ บวกกับเศษส่วนจำนวนแรกก่อนก็คือ สามสิบสาม ส่วนห้าสิบ จากนั้นทำ อ่า ห้าสิบ ให้เท่ากับส่วนร้อยค่ะ เท่ากับ ห้าสิบ บวกด้วย อ่ะ คูณอะไรเนี่ย ต้องคูณอะไรถึงจะได้ร้อย คูณด้วย
สองครับ
สองค่ะ
สองค่ะ
อ่ะ สามสิบสาม คูณสอง เป็นเท่าไหร่
หกสิบ
หกสิบหก เพราะฉะนั้นจะได้ห้าสิบบวกด้วย
หกสิบหก
บวกด้วยหกสิบหกคูณ
หกสิบ
หกสิบหก ส่วนด้วยอะไรคะ ส่วนด้วยหนึ่งร้อยอ่า
หกสิบหกส่วนร้อยค่ะ
ส่วนด้วยหนึ่งร้อยอ่า ทีนี้ทศนิยมจะได้เท่ากับห้าสิบบวกด้วย
ศูนย์จุด
ศูนย์จุดหก
ศูนย์
หก โอเค อ่า ต่อมาเอามารวมกันค่ะ จะได้เป็น เป็นเท่าไหร่เอ่ย
ห้าสิบจุดหก
ห้าสิบจุดหกหก
เก่งมากมากเลย ห้าสิบจุดหกหก ถูกต้องค่ะ อีกสองข้อแล้ว อีกสองข้อแล้ว อ่ะ ข้อนี้ต้องทำให้ส่วนเป็นอะไรคะ ส่วนสิบได้ไหมเนี่ย ส่วนร้อยได้ไหมคะ
ส่วนพันครับ
หนึ่งพันค่ะ
อ่ะต้องทำให้เป็นส่วนพันโดยการคูณอะไรเข้าไป
คูณแปดครับ
คูณแปดถูกต้อง อ่ะ เราจะใช้ความสัมพันธ์ของข้อที่แล้วมาช่วย
ว้า วคุณแปด
อ่า สิบสี่คูณแปดค่ะ นักเรียนทุกคนค่ะ หาผลคูณมาให้คุณครูเดี๋ยวนี้เลยเท่ากับเท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อยสิบสองครับ หนึ่งร้อยสิบสองครับ
หนึ่งร้อยสิบสอง เป็นคำตอบที่ ที่
ถูกต้อง
อ่ะ ถูกต้องนะคะ ถูกต้องค่ะ เท่ากับ เก้าสิบเก้า บวกด้วย อ่ะ เศษส่วนมาก่อน หนึ่งร้อยสิบสอง ส่วน หนึ่งพัน อ่ะ ส่วน หนึ่งพัน ทศนิยมกี่ตำแหน่ง
สามครับ
สามตำแหน่งได้ว่าอย่างไร หนึ่งร้อยสิบสองส่วนหนึ่งพัน
ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งสองครับ
ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งสอง อ่ะ ทีนี้นำมารวมกันได้เท่ากับ
เก้าสิบเก้าจุดศูนย์เอ้ยเก้าสิบเก้าจุดหนึ่งหนึ่งสองครับ
โอเค ถูกต้องค่ะ number one ไปเลย อ่ะ ข้อห้า ใครเสร็จแล้วทำข้อหกต่อไปเลยค่ะ ข้อหก
เสร็จข้อห้าแล้วครับ
เยี่ยม ข้อหก ลูกข้อหก ซันทำข้อหกต่อไปเลย อ่ะ ข้อที่หกนะคะ คุณครูเลื่อนขึ้น ข้อที่ห้านะ เดี๋ยวให้เว้นระยะห่างนิดนึงอ่ะ เด็กๆจะได้ไม่งง ข้อที่หก เศษส่วน ร้อยห้าสิบโหเห็นตัวเลขแล้ว เจ็ดสิบเจ็ดส่วนสองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบต้องทำให้เป็นส่วนอะไรคะ
ส่วนพันครับ
ส่วนพัน
พันค่ะ
ส่วนพัน
แน่นอนต้องเป็นส่วนพันเท่านั้นนะคะ อ่ะเราจะได้บวกอ่ะใส่เครื่องหมายบวกไป ต่อมาทีนี้เท่ากับ
คูณสี่ค่ะ
เออเดี๋ยวจะต้องเอามาไว้บรรทัดล่างแล้วแหละ อ่ะบวกด้วย คูณอะไรคะ เมื่อกี้ได้ยินแวบๆคูณสี่ถูกต้อง
สี่ค่ะคูณสี่ค่ะ
เจ็ดสิบเจ็ดคูณสี่ค่ะ ทีนี้
สามร้อยแปดครับ
คำตอบก็คือ คือ
สามร้อยแปดครับ
<laughs> ถูกต้องนะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง สามร้อยแปด บวกด้วย ส่วนอะไรคะ ส่วนด้วยอะไรเอ่ย หนึ่งอะไรหนึ่งพัน
หนึ่งพันครับ
โอเค
หนึ่งพันค่ะ
อ่ะทีนี้เราจะได้คำตอบก็คือเป็น ร้อยห้าสิบใช่ไหม หนึ่งร้อยห้าสิบบวกด้วย ศูนย์จุด
ศูนย์จุดสามศูนย์แปด
สามศูนย์ แปด อ่ะ เท่ากับทศนิยมเท่ากับ
หนึ่งร้อยห้าสิบจุดสามศูนย์
หนึ่งร้อยห้าสิบจุดสาม
ร้อยห้าสิบจุดศูนย์
แปดค่ะ
ศูนย์แปดค่ะ
แปด
โอเค ถูกต้องเห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทำจำนวนคละให้เป็นทศนิยมค่ะ เสร็จสิ้นไปแล้ว หก ข้อ เรียบร้อยในวันนี้ ยังไม่หมดเวลานะคะ
ผมเสร็จแล้วหนึ่งอัตรา
เดี๋ยวเรายังมีต่อในเรื่องต่อไป นักเรียนจะต้องดูนะคะ ค่าประมาณของทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่ง แต่ว่าคุณครูมีแบบฝึกหัดให้ในสมุดค่ะ
ผมเสร็จแล้วหนึ่งอัตรา
ไม่ต้องกลัว วันนี้นะคะ เอ่อ ค่าประมาณเดี๋ยวเราจะขึ้นในวันพฤหัสนะคะ แต่ว่าในวันนี้เดี๋ยวคุณครูมีงานให้นักเรียนทำในสมุดก่อนที่เป็นแบบฝึกหัด อ่ะ เพราะฉะนั้นเตรียมสมุดขึ้นมานะคะ เตรียมสมุดขึ้นมา
ครูทำแบบโดนเร็วได้ไหม
อะไรนะลูก
ถ้าทำไม่เสร็จเป็นการบ้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ก็นี่แหละการบ้านครับผม อ่า โอเค อันนี้เสร็จหมดแล้วเนาะ คุณครูพับหน้าจอนี้ลงได้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอใหม่ให้อีกหนึ่งหน้าจอ อ่ะ ทีนี้แบบฝึกหัดของเรานะคะ เดี๋ยวคุณครูขอสรุปนิยามก่อนนะคะว่าเขาบอกว่าจำนวนคละที่สามารถเขียนเป็นทศนิยมได้นะคะจะมีเศษส่วนที่ตัวส่วนเป็นตัวประกอบของสิบ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน นะคะ นักเรียนต้องท่องสูตรคูณให้ได้นะคะ แล้วก็แยกตัวประกอบให้ได้นะ อย่าลืมกลับไปทบทวนเรื่องตัวประกอบด้วยนะคะ อ่ะและอันนี้ก็เป็นเทคนิคการเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของทศนิยม ซึ่งมีสองวิธีด้วยกันนะคะ สรุปง่ายๆเลยก็คืออาจจะเขียนในรูปแบบของจำนวนคละที่เป็นเศษส่วนก่อน แล้วจากนั้นค่อยมาเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปทศนิยม หรือนักเรียนอาจจะเขียนจำนวนนับกับเศษส่วนก่อน แล้วค่อยมาเขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปของทศนิยม แล้วก็นำไปบวกกับจำนวนนับเหมือนเดิมนะคะ เหมือนวิธีทำที่เราทำไปในหน้า หกสิบหก นะคะ เราใช้วิธีบวกจำนวนนับกับเศษส่วนสำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะของเราจะอยู่ในสมุดนะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีทำลงในสมุดนะคะจำนวนทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกันนะคะ งานของวันอังคารวันนี้ อ่ะ ข้อที่หนึ่งเริ่มเลยค่ะ เอ่อ เดี๋ยว เอ่อ คุณครูจะให้เวลานักเรียนไปทำแบบฝึกหัดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขอสรุปในเรื่องของการเขียนเศษส่วนนะคะ ให้อยู่ในรูปของทศนิยมหรือจำนวนคละให้อยู่ในรูปของทศนิยมก่อนนะคะ ว่าสำหรับเรื่องที่เราได้เรียนไปเมื่อวันนี้ก็คือการเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปของทศนิยมทำได้สองวิธี หนึ่งเลย นักเรียนสามารถทำให้เป็นเศษเกินก่อน จากนั้นค่อยทำตัวส่วนให้อยู่ในส่วนสิบ ส่วนร้อย หรือส่วนพัน เพื่อให้ได้เขียนทศนิยมได้นะคะ หรือจากนั้นวิธีที่สองนักเรียนสามารถทำโดยการนำจำนวนนับนะคะ มาบวกกับเศษก่อน แล้วทำเศษให้เป็นทศในรูปแบบของทศนิยมที่มีตัวส่วนเป็น สิบ หนึ่งร้อย หรือว่า หนึ่งพัน ก่อนนะคะ แล้วค่อยนำมาบวกกันก็จะกลายเป็นทศนิยมค่ะ ในที่นี้มีข้อสงสัยอะไรอีกไหมคะ ในการสังเกตให้นักเรียนสังเกตที่ตัวส่วน อย่าลืมสังเกตที่ตัวส่วนว่าเราจะสามารถทำให้อยู่ในรูปแบบของทศนิยมใดได้บ้าง อย่างสองเราสามารถทำให้อยู่ในรูปของจำนวนเต็มอะไรได้บ้างคะ ทำให้อยู่ในรูปของจำนวนเต็มอะไรได้บ้าง เต็มอะไรได้บ้าง เต็มสิบ
เต็มสิบครับ
เต็มร้อยหรือเต็มพันก็ได้ เอาง่ายๆนักเรียนก็เอาเต็มสิบพอ โอเคเนาะ อ่า โอเคสำหรับวันนี้เราก็หมดเรื่องที่จะเรียนกันเพียงเท่านี้นะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปในวันพฤหัส เออ วันพฤหัสเดี๋ยวเราก็จะมาเจอกันในคาบที่สองหรือชั่วโมงที่สองเนาะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวให้นักเรียนทำการบ้านนะคะ ค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้คุณครูก็คงต้องลาไปก่อนนะคะ ทุกคน บ๊ายบายค่ะ ขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานแล้วก็ทำการบ้านให้เต็มที่ ถ้าไม่เข้าใจก็ถามได้เลยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายทุกคนค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดี
ข้อเดียวเหรอครับ
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ครูพิมพ์ครับข้อเดียวเหรอครับ
สี่ข้อครับชิลสี่ข้อ